สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ผมจะพามาดูรถ หกสอง ชักสามนะครับผมกับการวิ่งทริปไปวัดเขาทำเทียมนะครับผม
ได้เปล่า
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภอน่าจะเป็นอู่ทองหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าเกือบจะไปไม่ถึง แต่ว่าก็ไปถึงนะครับ แต่ว่า
ฮะ
กลับไม่ได้ ต้องเรียกรถมารับกลับนะ เพราะว่า รถเกิดมีปัญหานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ วันนี้หลังจากกลับมาจากทริปนะครับ ก็ทำการเอาไปส่งร้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอช่างเขาแกะอีกทีนึงครับ ก็ เรามารอลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูบรรยากาศการเดินทางกันนะครับ ก่อนที่มันจะเกิดเรื่อง จริงๆมันก็แบบเหลืออีกไม่กี่กิโลนะครับ ก็ถึงวัดแล้ว แต่เกิดเหตุซะก่อนนะครับผม ดับไปรอบนึงแล้ว แล้วก็สตาร์ทติด พอสตาร์ทติดก็รถไม่มีกำลัง ก็เลยโทรเรียก รถมารับกลับนะครับ จากกรุงเทพ ร้อยสามสิบ เกือบร้อยสาม เกือบร้อยสี่สิบกิโลนะครับผม ระยะห่างจากบ้านนะครับ มาที่วัดเขาทำเทียม เกือบกลับไม่รอดนะครับผม ถ้าไม่มีรถมารับก็น่าจะจุกอยู่เหมือนกันครับ ไปเดี๋ยวตัดไปดูบรรยากาศตอนเดินทางกัน
ครับผมวันนี้ก็ วันหยุด วันนี้เราจะเอารถหกสองชักสามนะครับไปวิ่งทริปนะครับวิ่งข้ามจังหวัดนะวันนี้ วันนี้ก็ไปกับรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ แต่ว่าอีกคันหนึ่งก็เป็นรถเดิมนะ น่าจะไปวันนี้น่าจะไปแถวสุพรรณบุรีนะครับผมก็ไม่ได้ไปไกลมากครับเพราะเป็นทริปแบบ วันเดียวจบอะไรอย่างงี้ก็ ใกล้ๆนะครับไปสกายวอล์ก <laughs> อันนี้ก็แบบ ไม่เคร่งเครียดมากนะครับบิด ประมาณเก้าสิบร้อยร้อยยี่อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ารถเดิมด้วย แล้วก็ เขาน่าจะไม่ไหวแล้ว ตามรถผม อันนี้ให้เขานำไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยตามไปทีหลัง ก็ตอนนี้เราแวะพักรถอยู่นะครับผมเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน ปกติเติมแต่เชลอ่ะ เก้าห้า เอาเก้าห้าเต็มถังครับ ชึบ
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาท ปกติผมเติมแต่พวกพรีเมียมนะครับ ตัวปั๊มเชล วีพาวเวอร์ อะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็ออกต่างจังหวัดก็หาได้แค่นี้ ขอบคุณครับผม ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อ วันนี้จอดเช็ครถแล้วก็พักกินข้าวนะครับ เดี๋ยวต้อง เดินทางต่อกันแล้ว เช็คกระจกก่อน นี่เราก็เดินทางกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม ก็ระยะทางน่าจะเหลืออยู่ประมาณ อีกหนึ่งชั่วโมงนะ น่าจะถึงละ รู้สึกจุดหมายปลายทางนี่น่าจะเป็นวัด เออ น่าจะเป็นวัดเขาเรียกวัดอะไรอ่ะ วัดถ้ำอะไรสักอย่างอ่ะ วัดถ้ำเทียมหรืออะไรนี่แหละ ที่ว่าเป็น อะไรนะสะพานกระจกอะไรเงี้ยครับเราจะไป ที่วัดนั้นกัน จุดหมายปลายทางนะ อันนี้ก็ได้เติมน้ำมันไป ร้อยยี่สิบบาทแล้วรอบแรก จริงๆมันก็ตอนออกมาผมยังไม่ได้เต็มไม่ได้เติมเต็มถังนะเพราะว่า ผมวิ่งไป หลายที่มากเลยนะเติมเติมน้ำมันรอบนึงแล้วก็วิ่งไปหลายที่มากเลย แล้วก็มาออกออกวันนี้แหละ ขี่มาลดไปสองขีดใช่ไหมผมก็เลยแวะเติมก็เติมไป ร้อยยี่สิบบาทน่าจะอยู่ประมาณสามลิตรสามลิตรสามลิตรกว่าๆมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ก็เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ เออที่เราขับขี่นะครับ ก็จะใช้ความเร็วอยู่ประมาณนี้แล้วก็มีร้อยยี่สิบบ้างป่าปลาย แต่หลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเก้าสิบร้อยหนึ่งร้อยยี่อะไรอย่างงี้แล้วแต่สถานการณ์ เอามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะไปถึงจุดหมายไหมวันนี้นะครับเพราะว่ารถ อีกคันหนึ่ง มีปัญหา ไม่รู้ว่ายังไง จะรอดไม่รอดก็ไม่รู้ครับแต่ว่าเรียกรถ มารับแล้ว เสียงดังกาวเลยตอนนี้ ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะครับ เดี๋ยวต้องไปแกะรถดูอีกว่า ปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ทำงานหรือว่ายังไงเพราะเสียงมันเหมือนแบบ ไม่รู้ชุดหัวหรือว่าลูกสูบไปนะครับ รถไม่ค่อยมีกำลังแล้วด้วยแล้วก็กำลังมันตกละ แต่ว่าควันยังไม่ออกท่อนะที่สังเกตดูอ่ะ อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ต้องรอไปแกะเออน่าจะไปถึงจุดหมาย ปลายทางอะไรเรียบร้อยแล้วก็รถมารับนะครับกลับกรุงเทพ พอตอนแรกไปจอดอยู่ที่ร้านแล้วแหละ ร้านบอกว่าเนี่ยอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว อะไรประมาณนี้ ก็ถ้าไม่ถึงจริงๆก็เดี๋ยว ยันกลับ เอ้ยไม่ใช่ยันไปนะครับผม เดี๋ยวแล้วผมก็เช็ค เช็คก่อนออกมา ไปเดี๋ยวตัดคลิปไปอีกทีตอนถึงจุดหมายครับ